รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุม ธรรมมณีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด สวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
โอ้โห เสียงใสมาเลย ทำไมหมู่นี้เนี่ย โอ้โห ออกจะสดชื่น แล้วก็ฟิตปั๋งเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับโอ้โหใน roommate เตรียมพาไปเที่ยวแล้วพี่ยุทธ
เดี๋ยววันนี้ตกลงใครเลือก หัวข้อวันนี้ใครเลือกพี่
ผมขอเลือกได้ไหม
วันนี้อยากคุยเรื่องอะไร
วันนี้อยากคุยเรื่องอุปกรณ์กีฬาเดือนที่แล้วพี่ยุทธ
ฮะ
ผมไปเดินที่เมกะบางนา
ครับ
แล้วก็ได้ไปเห็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งคือ Under Armour พอไปเดินดูเสร็จก็ได้เข้าไปอุดหนุนทำสมาชิกด้วยนะแล้วก็กลับมาเนี่ยกลับมาลองค้นหาข้อมูลในช่วงหลังแบรนด์นี้เรารู้สึกว่าเหมือนมาแรงนะพี่ยุทธนะ
โอ้ย โอ้ใช่พี่ คือเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากๆในช่วงหลังๆ ในภาวะที่ตลาดเสื้อผ้ากีฬารองเท้ากีฬาในระดับโลกเนี่ย มันถูกปกคลุมได้สองยักษ์ใหญ่ไม่ไนกี้ก็ Adidas ใช่ไหม
ใช่พี่ยุทธจริงๆ
โอ้
Nike กับ Adidas เนี่ยพี่ยุทธต้องบอกกันว่าเขาเองเขาเป็นแชมป์มาตลอดนะแบบหาคู่เปรียบเทียบไม่ได้เหมือนแย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองมาตลอดนั่นแหละ
ครับ เออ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 ผมยังเข้าใจอย่างนั้นอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่เราก็เข้าใจกันนะพี่ยุทธนะคือล่าสุดเนี่ยผมมามีกีฬาอยู่สองกีฬาพี่ยุทธที่ชอบเล่นสม่ำเสมอเลยคือ
ครับ เออ
การวิ่งกับการเล่นกอล์ฟ
อ๋อชอบวิ่งกับชอบตีกอล์ฟอ่าอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ได้ได้เข้าไปดูแบรนด์นี้ก็คือเล็งไว้นานแล้วพี่ยุทธรอเขาลดราคาเขาก็ไม่ลดสักทีเลยเข้าไปดูเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกโอ้โหแบรนด์เขาดูดีนะสวยเสื้อผ้าหน้าใสอะไรแบบนี้พี่ยุทธ
เออ อ่า
ก็มีความรู้สึกว่าสนใจกับแบรนด์นี้ผมเลยเข้าไปหาข้อมูลมาเล่าให้พี่ยุทธกับท่านผู้ฟังฟัง
อ๋อเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นในฐานะทั้งเข้าช็อปมาแล้ว ไปซื้อเสื้อเข้ามาใส่ด้วยเนี่ย พี่ว่าแบรนด์ Under Armour เนี่ย เจ๋งตรงไหนเด่นตรงไหนพี่เออ
โอ้โหพี่ยุทธคือการวางตำแหน่งเขาเนี่ยเขาบอกเองนะพี่ยุทธนะตัวเจ้าของและตัวผู้ก่อตั้งมาเลยเนี่ย
อืม
เขาพูดเลยว่าแบรนด์เขาคือพวก underdog
เป็นม้านอกสายตา
ใช่คุณไมเคิลบิงเกอร์
อืม
เขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยนะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์นอกสายตามาตลอดโดยที่เขาได้ไปจับมือกับคนหนึ่งพี่ยุทธ
ครับ
เขาได้ฉายานะพี่ยุทธนะว่าเป็น ซี อี โอ ที่อายุน้อยกว่าสี่สิบที่ดังที่สุดตอนนี้พี่ยุทธ
อืม เควินแพลงใช่ไหม
อืมใช่ครับพี่ยุทธถูกต้องเลย
เค วินแพลงเนี่ยในคนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ยุทธใช่เลย
อื ม
เริ่มต้นจากนายคนนี้พี่ยุทธ
ครับ
เขาเป็นนักกีฬามาก่อนในมหาวิทยาลัยแล้วก็อยู่ในครอบครัวที่มีลูกหลายคนธุรกิจก็ไม่ได้มีเป็นการส่วนตัวครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก
อืม ครับ
เขาก็เริ่มที่จะเข้าไปเป็นนักกีฬา
อืม
พอเป็นนักกีฬาเขาเลยสนใจเขาเลยรู้สึกว่าเอ๊ะพยายามทำทุกอาชีพเลยนะพี่ยุทธนะ
อืมอืมอืม
นายเควินแพงเนี่ย
ครับ
ทำตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลของสโมสรได้นักฟุตบอลยอดเยี่ยมมาหันมาขายดอกไม้ทำอะไรแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อื มอือๆๆ
มีวันหนึ่งตอนที่ระหว่างที่เขาเป็นนักฟุตบอลเนี่ยก็รู้สึกว่าเสื้อเขาแห้งช้าเหงื่อเปียกพี่ยุทธ
คือถ้าใครเล่นกีฬาเนี่ยคงรู้ดีนะเวลาเสื้อมันชุ่มไปด้วยเหงื่อเนี่ยมันรำคาญตัวใช่ไหม
ใช่พี่ยุทธซึ่งพี่ยุทธอาจจะไม่เคยสัมผัสนะ
ใช่ไหม อา
แต่ว่านักกีฬาหลายๆคนสัมผัสผมออกกำลังกายก็วิ่ง
ๆมีวก มีวกมีวกอา
มีวอล์กมีวอล์กหลังจากนั้นเขาก็เลยลองทดลองทำเสื้อพี่ยุทธ
อา อ๋อเริ่มต้นจากประสบการณ์ตรงจากตัวเขาเองก่อน
ใช่หลังจากนั้นก็เริ่มทำเสื้อแบรนด์นั้นก็เริ่มเกิดขึ้นแรกๆชื่อแบรนด์ไม่ได้ชื่อ
อือ เออ
Under Armour ด้วยนะ
อ้าวชื่ออะไรพี่
ชาร์ปศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
อ๋อ
ชาร์ปก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบนโทรศัพท์เราเนี่ยพี่ยุทธ
เออๆครับ
ตั้งแต่ปีสามเก้าก็ตั้งชื่อเป็นชื่อนั้นมาแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อา อ๋อแสดงว่าแบรนด์
ครับ
Under Armour เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ยุทธ
โอ้ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ผมได้ข่าวว่าแบรนด์นี้เนี่ยที่อเมริกาเฉพาะในตลาดเสื้อผ้ารองเท้ากีฬาเนี่ยเขาขึ้นมาจะแซงหน้า Adidas แล้วหรือเปล่าพี่ใช่เปล่า
ใช่ตอนนี้ก็ชิงส่วนแบ่งของตลาดนะพี่ยุทธนะ
ครับ
คือในระหว่างที่ Adidas ร่วงลงมาเนี่ย Nike ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่
อันดับหนึ่ง Nike
ใช่อันดับสองเคยเป็น Adidas พี่ยุทธเชื่อไหมว่าถูก Under Armour เนี่ยแซงนะ
ขึ้นมาเป็นอันดับสองของตลาดเสื้อผ้ากีฬาของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเปิดเห็นข้อมูลผมคิดว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
อื้อฮือ อา
เราไม่เชื่อนะว่าแบรนด์แบบนี้จะขึ้นมาแซง Adidas หรือจะเทียบเท่าเป็นสามยักษ์ใหญ่ของวงการเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาได้
คือถ้ามองเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสองแบรนด์นี้เนี่ยก็แทบจะกินส่วนแบ่งการตลาดแทบจะไม่เหลือให้ใครอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไม่น่าจะมีแบรนด์ไหนในโลกของเราเนี่ยมาแซงสองแบรนด์นี้ได้นะ
โอ้โฮนะนี่เก่งขนาดที่ใช้เวลาไม่นานก็สามารถขึ้นมาเป็นรองแชมป์สำหรับตลาดเสื้อผ้ากีฬาในตลาดสหรัฐอเมริกาได้นะ
ใช่ครับพี่ยุทธครับ
ทีเนี้ยแบรนด์เนี้ยพี่เขามีกลยุทธ์ที่น่าสนใจที่ทำให้แจ้งเกิดได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่ยุทธเขาบอกว่าเขาขายนะพี่ยุทธเขาขายความแตกต่างของ
อา
innovative product
มี Product ที่แตกต่าง
ใช่คือนวัตกรรมของสินค้าของเขาเนี่ยเขาถือว่าของเขาเป็นเขาใช้คำว่า
อืม
performance sportwear นะพี่ยุทธ
อื
เขาใช้คำว่า
ม
performance sportwear
คือเน้นมาใช้งานจริงใช่ไหม
ใช่หมายความว่าเป็นเสื้อผ้ากีฬาที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพสูง
อืม
โอ้โหผมใส่ไปแล้วพี่ยุทธผมทดลองแล้ว
เออใช่เพราะพี่ใช้เองอะ
ผมซื้อมาแล้วหนึ่งตัว สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเป็นไงมั่งพี่
โอ้โหก็รู้สึกว่าใส่สบายพี่ยุทธแล้วก็แห้งจริงแห้งเร็วกว่าหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยซื้อมาใส่
เออ อ้อ อ๋อก็ใช่ดิตัว ห้าหกพันน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่มันมีดีไซน์ที่แตกต่างบนวิวัฒนาการของการพัฒนาของสินค้าครับผมว่าจับต้องได้พี่ยุทธ
อาเพราะฉะนั้นกลยุทธ์แรกของแบรนด์ก็คือแตกต่างด้วย Product เพราะเขาคือ Innovative Product ใช่ไหมครับ
ใช่เลยพี่
อ๋ออันนี้คือความแตกต่างแรกเลยนะครับ
มีสองด้วยนะพี่ยุทธ
ครับ
เขาบอกว่าประเด็นที่สองของเขาเนี่ยในความเด็ดขาดของการสร้างแบรนด์เขาคือการเลือก brand ambassador
เดี๋ยวนะถ้าเป็นพวก Nike กับ Adidas เนี่ยผมเห็นแย่งกันไปที่กลุ่มนักกีฬาที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในประเภทต่างๆเออ
ใช่ใช่
แล้วจะเหลือใครบ้างล่ะเนี่ย
อ่านี่ไงพี่ยุทธนี่ไงครับคือแบรนด์บางอย่างพี่ยุทธบนบางมุมมองเนี่ยเวลาเขาเลือก brand ambassador เขาจะเลือกเหมือนที่พี่ยุทธพูดนี่แหละ
อื
เขาต้องเลือกเบอร์หนึ่งไงอย่างลูนี่อย่างเงี้ยซึ่งอดีตเคยเป็นเบอร์หนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้วเขาเขาเขาไม่เป็นไรก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ช่วงนี้ตกไปเยอะ
อ่า โอ้ ใช่ใครจะเก่งเท่ามูลเลอร์โอ้โห
ใช่มุลเลอร์นี่แค่แตะๆก็เข้าไปยุทธแต่ลูนี่ต้องหูกระชากกระชากไม่รู้กระชากไปไหนมัน
พวก พวกนักเตะหน้าอ่อนนะโอ้โหอายุนิดเดียวหน้าไปห้าสิบแล้ว
นี่แหละนี่แหละพี่ยุทธพี่ยุทธกำลังจะมองข้าม ทางประธานบริหารเขาประสบความสำเร็จจากการเลือก brand ambassador ที่เป็นคนรองนะพี่ยุทธ
ที่เป็น underdog ใช่ไหมที่เป็นมวยรองเป็นม้านอกสายตาใช่ไหม
ถูกต้องเลยพี่ยุทธ ใช่
วิถีในการเลือก brand ambassador ก็คือจะเลือก underdog spirit เอ่อเลือกเลือกมวยรองเลือกม้านอกสายตาแต่ว่ามีความทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักและดูแล้วนี่มีแวว
ใช่ใช่เลยพี่ ใช่ ใช่ครับพี่ยุทธ
มีศักยภาพที่จะเติบโตไปสู่การเป็นนักกีฬาระดับโลกได้ใช่ไหม
ใช่เลยพี่ยุทธอย่างนักกอล์ฟคนล่าสุดที่เขาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการนะครับหรือผู้สนับสนุนคือจอร์แดนสปีธที่เพิ่งได้แชมป์ไปในพี่ยุทธ
ครับ โอ้คนนี้ดังนะดังมากเลยนะ
ใช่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 พี่
หรือหรือว่านักบาสเกตบอลเนี่ยก็มีเป็น brand ambassador ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับของ เอ็น บี เอ พี่ยุทธเขาเลิกเลเลวิส
อ๋อ คนนี้คนล่าสุดนี่ก็ดังด้วยอ่ะเพิ่งคว้าแชมป์มาด้วยอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไปเทียบกับ brand ambassador ของ Nike อย่าง Nike ผมนึกถึงเลยไมเคิลจอร์แดนใช่ไหม
ใช่ถูกต้องพี่ยุทธ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Adidas เนี่ยก็อย่างเช่นเลโอเนลเมสซี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนผมเชื่อว่าเขาตาแหลมคมเลยนะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมพี่
ใช่พี่ยุทธ ครับพี่ยุทธอ่ะผมมี brand ambassador ในเมืองไทยด้วยนะพี่ยุทธ
อ๋อ
ที่ทางแบรนด์ Under Armour ได้ประกาศเลือกแล้วนะพี่ยุทธรับรองว่าบอกพี่ยุทธไปพี่ยุทธต้องชอบอ่ะเห็นพี่ยุทธพูดถึงบ่อยๆคุณปูปยาไงพี่ยุทธ
ใครอะใคร ใครอะ อ๋อคุณปูปายาที่อยู่ช่องสามใช่ไหม
ใช่คุณปูปยาเนี่ยเป็นนักวิ่งนะ
ใช่อะไรเล่า คุณปูปายาอยู่ช่องเจ็ด
อ้าวเหรอพี่ยุทธ เนี่ยมา discredit อีกแล้ว
<laughs>
ผมไม่ใช่แฟนละครพี่ยุทธแต่ผมรู้ว่าคุณปูปยาเนี่ยดัง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
เพราะไอจีคุณปูปยาเนี่ยส่วนใหญ่จะลงรูปเกี่ยวกับการวิ่งออกกำลังกาย
อ่าเป็นคนที่หลงไหลการออกกำลังกายและการวิ่งมากๆเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือ brand ambassador คนล่าสุดในบ้านเราก็คือคุณปูปรายานั่นเองนะ
ใช่แล้วผมมีข่าวแว่วๆมาว่าเขากำลังเลือก brand ambassador ผู้ชายด้วยนะ
โอ้ยังขาดอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่เห็นเขาบอกว่าคุณกระบวนแสงกระบวนแสงเฮ้ยผมเอ๊ะคุณคุณ
เนี่ยผมเสนอเลยนะครับคุณสุขุมเนี่ยเหมาะมากนะน่าจะเชิญไปเป็น brand ambassador ฝ่ายชายคู่กับปูปายาไปซะเลย
ให้ผมเนี่ยนะโฆษณาข้าวต้มมัดดีกว่า
อ้าวพี่อย่าลืมนะพี่เป็นนักวิ่งนะครับเป็นนักกอล์ฟเป็นผู้บริหารแล้วก็เดี๋ยวนี้ดังเลยฮะโอ้โหเนี่ยโอเคเลยแต่ว่าส่วนลดขอ
ให้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย
ขอส่วนลดพอครับส่วน brand ambassador เรียกพี่ยุทธไปเลย
อ่านี่คือจุดที่สองนะก็คือการเลือกใช้
ครับครับ
brand ambassador มีความแตกต่างเลือกประเภท
ครับ
Underdog Spirit เลือกประเภทมวยรองแล้วปรากฏว่าตาแหลมคมด้วยปีสองปีก็แจ้งเกิดได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
และเห็นว่ากลยุทธ์ที่ สาม ที่แบรนด์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของการขยายตลาดและการเลือกช่องทางการขาย แล้วก็เน้นหนักมากๆในแถบภูมิภาคนี้ใช่ไหมพี่หุมครับ
ใช่ครับพี่ยุทธใช่ครับอย่างเมืองไทยแล้วเนี่ยยกตัวอย่างพี่ยุทธ
โอ้
เขาก็ร่วมลงทุนกับบริษัททิปโป้ที่อยู่ที่อเมริกานะครับบริษัทแม่เขาเนี่ยร่วมลงทุนกับบริษัทสปอร์ตรีโวลูชั่นที่จะเปิดสาขาจริงๆเปิดตั้งแต่ปีห้าแปดนะพี่ยุทธนะ
อ่า อ่าอ่า
ในแบรนด์เฮาส์ที่ไหนก็ตามที่เขาเลือกไม่ว่าจะอยู่ที่พัทยาภูเก็ตทั้งหมดมีประมาณห้าสาขาพี่ยุทธ
ครับอ่า
แล้วก็จะเป็น shop ที่เป็น shop แบบเป็นแบรนด์จริงๆ
แล้วที่พี่ไปช็อปบ่อยๆก็ที่เมกะบางนา
ครับ ใช่เลยพี่ยุทธผมไปเมกะบางนาบ่อยเนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์กีฬาเยอะนะ
ก็มีด้วยนะ ฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า roommate ผมไปจับโปเกเด็กครับ
ไปอะไรจับโปเกมอนเนี่ย
ไปจับโปเกมอนครับ
<laughs> อ๋อนี่เหตุผลหลักนะโอเคครับ
แต่ผลหลักก็ให้ roommate จับโปเกมอนไปผมก็ไปเดินซื้อเครื่องอุปกรณ์กีฬา
อ่า แค่นี้ก็มีเหตุผลมากพอแล้วล่ะครับพี่
ครับผม
<laughs> นะแต่ที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นกำลังใจเป็นการสร้างเป็นการจุดประกายให้กับมวยรอง Underdog Spirit เนี่ยมีความหวังกับการทุ่มเทเพื่อจะนำไปสู่ชัยชนะในวันข้างหน้านี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยเวลาเจอแบรนด์นี้นะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่ไทยเร้นท์อะคาร์ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเป็นแบรนด์รองหรือไม่ใช่แบรนด์รองนะพี่นะ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าดูหลักในการเลือกไม่ว่าจะเป็นการทำตลาดหรือว่าใช้หลักในการเลือก brand ambassador เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยน่าจะคล้ายๆอยู่บ้างหรือเปล่าพี่
ใช่ครับพี่ยุทธใช่ครับ
อ่ะอย่างเรื่องของการเลือก
คือ
brand ambassador อ่ะเออทำไมถึงเลือกคุณเรแมคโดนัลล์พี่ขุม
คือคุณเลอย่างนี้พี่ยุทธครับเราวางแนวทางของแบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคิดถึงแบรนด์เขาจะบอกว่าบุคลิกของแบรนด์เนี่ยคุณอยากให้เป็นอะไร
เออ
และคุณอยากจะให้บุคลิกของแบรนด์เป็นใคร
อ่า
ที่เราเลือกคุณเลก็คือดูอินเตอร์แล้วก็มีความสนุกมีเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจนคุณเลเองเนี่ยมีทำรายการท่องเที่ยวเยอะมากนะพี่ยุทธ
อ่า ไปแทบจะทั่วโลกแล้วละมั้งครับ
ใช่ใช่ครับมีรายการของตัวเองเลยเราก็เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะพี่ยศ
อืม ครับ
ทางไทยเร้นท์อะคาร์ก็เป็นสปอนเซอร์รายการท่องเที่ยวของคุณเลเหมือนกัน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลก็คือหนึ่งมีความเป็นอินเตอร์สองมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนรักสนุกด้วยแล้วก็มีประสบการณ์ตรงในการท่องเที่ยวแทบจะทั่วโลกนะ
ครับ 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 ใช่เลยพี่ยุทธ
สี่ข้อนี้ก็น่าจะมากเพียงพอแล้วนะครับที่ไทยเลนนะครับจะเลือกคุณเรแมคโดนัลล์เป็น brand ambassador นะครับ
ใช่เลยพี่ยุทธ ใช่ครับ ใช่ครับพี่ยุทธ พี่ยุทธครับ
ครับ
เวลาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาพี่ยุทธวิธีการขายในในเชิงตัวอย่างที่เราคิดกันง่ายๆนะพี่ยุทธ
ครับ
บางครั้งเนี่ยของบางอย่างเนี่ยซื้อด้วยความชอบนะพี่ยุทธเช่นเราชอบสีขาวสีน้ำเงินเราก็แทบจะไม่เลือกอย่างอื่นแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยผมว่ามันมีอยู่อย่างที่ผมว่าน่าคิดนะพี่ยุทธบางครั้งในการซื้อสินค้าในคนเราแทบจะไม่ดูความชอบแต่ดูเหตุผลนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอะไรพี่ยุทธสมมุติถ้าเขาบอกว่าครีมประกอบด้วยอะไรบ้างครีมทาตัวเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยนู่นนี่นั่นพูดออกมาบางทีผมว่าบางทีเรายังไม่รู้จักเลย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าทาแล้วขาวล่ะพี่ยุทธ
อ่า
นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอบอกว่าทาแล้วขาวคนที่อยากซื้อครีมแล้วทาได้ผิวขาวเขาซื้อครีมที่ทาได้ผิวขาวเลย
โดยไม่ต้องไปสนใจ
จนบางทีลืมไปด้วยซ้ำไปว่าเหตุผลว่าส่วนประกอบมันคืออะไรพี่ยุทธ
โดยไม่ได้สนใจเลยว่าส่วนประกอบมันเนี่ยคืออะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแค่บอกว่าทาแล้วผิวขาวแล้วเราอยากขาวเราก็ซื้อเลย
ใช่ครับพี่ยุทธเหมือนไทยเร้นท์อะคาร์ก็ดีเราบอกว่าเราตอบโจทย์นะเราตอบโจทย์การท่องเที่ยว
อ๋อ อืม ครับ
เราตอบโจทย์ในการพักผ่อนเที่ยวให้สนุกเราไม่ได้ทำธุรกิจแค่รถเช่านะเราอาจจะเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งที่เติมความสุขกับการท่องเที่ยวให้เขาสมบูรณ์แบบขึ้น
อ่า อืมมิน่าล่ะถึงบอกว่าเที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ <laughs> อันนี้คือ
ใช่ครับพี่ยุทธใช่เลยสโลแกนของบริษัท
วรรคทองเลยนะครับ
ครับพี่ยุทธ
วันนี้ผมสรุปได้แล้วครับพี่ขุมครับ สรุปก็คือว่าถ้า Under Armour ต้องการ brand ambassador ผู้ชายอย่าลืมนะครับ คุณสุขุมธรรมณีวงศ์เหมาะสุดด้วย
ครับผม ครับ
<laughs> เหมาะสุดติดต่อมาได้เลยนะ
ครับ
ผมขอหักค่าหัวคิวนะ
ได้ครับพี่ยุทธ ครับผม
เอาละครับ เจอกันใหม่ศุกร์หน้านะครับพี่ขุมครับ
ได้เลยครับพี่ยุทธครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง